ร้านพูนลูนยางแตกนะคะนี่เลยนะคะ อัปเดตล้อนะคะ เข้าใหม่นะคะสวยๆเลยนะคะ ราคาไม่แรงนะคะล้อเมกาออฟโรดค่ะยางปี ยี่สิบสามหล่อๆนะคะนี่ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะล้อพร้อมยางนะคะ แล้วก็มียางเปล่าขอบ สิบหก นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ นี่ค่ะมาเริ่มต้นที่ชุดแรกเลยนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะกับ นี่ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะแม็กก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์ค่ะสีเทากัน ยางนิโตะปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกหนาใช้ยาวเลยนะคะ นานๆทีมีเข้านะคะ จัดโปรให้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ยางนิโตะปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ใช้ยาวๆเลยนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ นะคะยางดอก เอ ที นะคะ จัดไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะก้านยกสีดำหยอดแดงนะคะ ยางดอก เอ ที สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ราคาชุดนี้เพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะดอกยางนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นมีแค่สองชุดนี้นะคะ นี่ค่ะจัดโปรให้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นมือสองนะคะก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะ ยางปี ยี่สิบ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ ก้านยก เอส ยู วี นะคะ ยางโตโยปี ยี่สิบสอง นะคะ แจ้งที่ขายยางโยโกนะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่เลยใช้ยาวๆนะคะเนี่ยค่ะ ใช้กันยาวๆเลยนะคะ ยางยี่ห้อแบบนี้นะคะ <coughs> ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ <coughs> ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท การยก เอส ยู วี นะคะ กว้างเก้าออฟศูนย์ ยางโยโกปี ยี่สิบสอง ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ค่ะเป็นแม็กเมกาออฟโรดนะคะ นี่ค่ะเมกาออฟโรดล้อสวยๆเลยยางปี ยี่สิบสาม นะคะเนี่ยค่ะล้อเมกานะคะ กว้าง ขอบ ยี่สิบ นะคะ กว้าง สิบสอง ออฟลบ สี่สิบสี่ ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะล้อสวยๆเลย ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ยาง สามสิบสาม คูณ สิบสองจุดห้าศูนย์ นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ เนี่ยค่ะ หล่อๆเลยนะคะ แนวเมกานะคะ ยางดอกแน่นๆนะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อเมกาออฟโรดนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็กหยดน้ำ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ แม็กหยดน้ำนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้ค่ะ การยก เอส ยู วี นะคะสำหรับรถตัวเตี้ยราคาไม่แรงเลยนะคะ การยก เอส ยู วี สีดำหยอดแดงนะคะ กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยาง ยางปี ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ สีดำหยอดแดงนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ การยกนะคะ ใส่รถตัวเตี้ยได้เลยนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ชุดนี้นะคะ Mac ที อี สามเจ็ด นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ล้อกว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงนะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เอาไปราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เนี่ยค่ะ ยางชุดด้วยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงด้วยค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กใบพัดค่ะ ล้องานไทยนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง เลยนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะสำหรับใครนะคะ อยากได้ยางเปล่านะคะ นี่ค่ะ ยางเปล่านะคะ ดอก เอ ที นะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เนี่ยค่ะ ยางดอก เอ ที ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เนี่ยค่ะ สี่เส้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ใครหายางดอก เอ ที นะคะ นี่ค่ะ แบบเป็นเส้นก็มีนะคะ เส้นละ แปดร้อย บาทนะคะ อันนี้เป็นยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ นี่ค่ะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสาม นะคะ ยางดอก เอ ที ขอบ สิบแปด นะคะ เส้นละ แปดร้อย บาทนะคะ สำหรับใครหานะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้เฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิม ล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีอ่ามีปลายทางแล้วนะคะ แจ้งผิดนะคะ มีปลายทางแล้ว หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ